สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ ไปทางใดกะ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ พูดถึงพ่อเห็นหน้าจุลี่ก็บ่ได้พาไปทางใดดอก <laughs> เข้าป่าคือเก่าละเนาะค่ะ พูดถึงว่าไปแล้วกะ เห็ดมันปูช่วงนี้กะ คิดว่าวายแล้วล่ะค่ะพี่น้อง จุลี่ก็พาเลาะพาเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ คือเห็ดมันปูแถวละนี่ เอ้าแม่นอีหลีตัวนี้พี่น้อง เอ้าขาหักแล้วค่ะ นั่น คอนตา ถือตามานำซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง บ่คิดว่าสิมาพ้ออิหยังดอกค่ะ ปุ่นขาเขา ขายาวอัดลาดอยู่ ขาอวบเลย สร้างมีอีกแถวหลังพี่น้อง คิดว่ามันเมิดแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ดอกนึง สิบ่ได้เอาไปตื้มกันซ้ำบ่บัดนี้ เบิ่งอีกดูล่ะ มีอีกอยู่บ่น้อบัดนี้ พูดถึงอ่ะบ่แม่นอันขึ้นใหม่ดอกเด้อค่ะพี่น้อง มันขึ้นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วคิดว่าค่ะ คิดว่าตอนนี้คือสิบ่มีหยังขึ้นดอก หมายถึงเห็ดมันปูคือสิบ่ขึ้นดอกค่ะ ที่เก็บเบิ่งหนึ่งหันก็สิแม่นของเก่าล่ะค่ะ เบิ่งทรงอ่ะ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปก่อนหน้านี้จุลี่ถ่ายให้ ถ่ายเห็ดที่มันขึ้นอยู่คอนให้เบิ่งค่ะ มันมันสิออกเหลืองๆแน่จักน้อย วันนี้ป้าน้อยเราเม่นเขามาเล่นน้ำเราบอกว่าเห็ดเอ่อ อิโนกิว่าซั่นค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเม่นเขามาบอกค่ะ เห็ดมันปู สร้างเป็นแท้บัดนี้ มีสองดอกแล้ว ว่าแม่นมันขึ้นอีกแล้วบ่ นึกว่ามันบ่ขึ้นแล้ว สร้างเป็นแท้พี่น้อง จุลีว่าบ่ขึ้นแล้วมันสร้างมีอีกแท้ นั่นเด้ ห้อยขึ้นใหม่นี่พี่น้อง เห็ดมันปูเด้อค่ะ สร้างมีอีกเถอะละหึ เอาหาสนะหา สร้างเป็นเนาะล่ะ นึกว่าบ่มีแล้ว นึกว่าบ่ขึ้นแล้ว เลาะไปเลาะมาได้เห็ดมาสามดอกค่ะพี่น้อง เป็นตะเงืดอยู่เนาะค่ะ สร้างมีให้เห็นอยู่แถวบุนี่ เอาละเบิ่งดอกนั่นค่ะพี่น้อง ละเบิ่งดอกนี่ละเบิ่งดอกนี่พี่น้อง เหลืองอุ้ยหุยอยู่ค่ะ นี่ก็ ขึ้นอยู่ก้อนหนานี่แล้วเบิ่งทรงค่ะ ขาไว้น้อยนึง นั่น งามอยู่ค่ะดอกนี้ดอกใหญ่อยู่ค่ะ มีอีกอยู่บ่ล่ะฮึรอหมู่นี่ เลาะเลาะต่อสนะพี่น้องหาหาต่อ <laughs> โอ้ยโอ้ย สายไม้ของ งาไม้ค่ะสิให้เบิ่งดอกนี้บ่แม่นหยังดอก นี่พี่น้อง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง เห็ดมันปู ดอกนี้ขาขาบ่ดีแล้วค่ะ เริ่มสิเน่าแล้วเด็ดได้บ่เนาะบัดนี้โอ้เด็ดได้อยู่ค่ะ ขามันยุ่ยแล้วเด้อค่ะพี่น้องได้แต่ดอกมันก็พอแล้วค่ะ พู้น อืม นี่ก็อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ยังงามอยู่ค่ะ ใส่ตา เอาได้หลายดอกเติบพี่น้อง สองสามสี่ห้าหกดอก <laughs> เนาะค่ะ มีอีกอยู่บ่เหรอรอมื้อนี้ เลาะไปเลาะมาพอได้กินอยู่ด้วยนี่แหม่ นึกว่ามันบ่ขึ้นแล้วยังขึ้นอยู่แหม ต่อกันไปหันแม่นหยังเนาะน่ะเนาะ คือเหลียงอุ้ยหุยแท้โอ้ซุมนี้ candy cap ดอกค่ะ นั่น candy cap เลยขึ้นไปพุ่นได้แม่นหยังซั่นน่ะ อ๋อ นี่ก็ candy cap ค่ะเป็นดงอยู่ ดีเด้อค่ะ candy cap เอาหาอีกก่อนเด้อซั่นนะพี่น้อง บ่ทันเห็นอีกดอกค่ะพี่น้องคือสิส่ำนั่นล่ะเบิ่งทรงอะ คิดว่าค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปซะนะ หมุนป่ากลับพี่น้อง นี่ที่ได้ค่ะ ห้าหกดอกอยู่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้ก็ห้าหกดอกพอได้กินอยู่ <laughs> บ่คิดว่ามันสิมาบ่คิดว่าสิมาพ้อดอกค่ะบ่คิดว่ามันสิเกิดค่ะ เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวจูลี่หมุนป่า โง่ลงบ้านก่อนค่ะสั้นคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะพี่น้อง เลาะออกก่อนค่ะ ออกป่ากันพี่น้องออกป่ากัน ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย